ถ้าลูกร้องหรือลูกไม่สามารถจะนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะเราจะรับมือกับเขายังไงโดยที่ไม่ให้สูญเสียความสัมพันธ์หรือว่าสมองของเขาอ่ะ มีแต่เรื่องแย่ๆคุณไปตีเขาคุณไปด่าเขาคุณไปทำให้เขาแบบรู้สึกเหมือนแม่ไม่รักเขาไปอีกอ่ะมันเป็นมากกว่าเรื่องคาร์ซีทคือเรื่องของการที่ เราจะรับมือกับเด็กยังไงจังหวะที่เขาไม่นั่งดังนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่พูดเป็นคุณพ่อคุณแม่ support สมองลูกได้จังหวะนั้นสมองลูกจะได้สมองทองคำวัคซีนตรงเนี้ยที่จะฝากไว้หลังจากที่เราไม่อยู่คือสิ่งที่เขาจะต้องคิดและวิเคราะห์และยืดหยุ่นทางสมองทางความคิดของเขา เพื่อให้ชีวิตเขามีชีวิตที่ดีและมีคุณภาพในอนาคตคือด้วยความที่ช่วงวัยมันต่างกันแล้วกลายเป็นว่า พี่เนี่ยบางทีเนี่ยหรือน้องเนี่ยบางทีที่มันต้องทำอะไรบางอย่างที่อีกคนนึงไม่ได้ทำเขาจะรู้สึกว่าและทำไมพี่ไม่เห็นโดนบ้างคิดว่าพี่ดูแลตัวเองได้แล้วไงความเหลื่อมล้ำจึงเกิดขึ้นแบบเนี้ย วันนี้เราจะมาคุยเรื่องไอ้นี่เว้ยคาร์ซีทเรื่องใหญ่สำหรับคนเป็นพ่อไหมเป็นพ่อแม่มือใหม่เนาะแล้วแบบต้องเอาลูกนั่งคาร์ซีทอะไอตอนเล็กๆอะไม่มีปัญหาเนาะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ไม่มีปัญหาแต่ว่าปัญหามันเกิดปกติสโนว์อะนั่งคาร์ซีทแต่มีช่วงเนี้ยคาร์ซีทมันเล็กแล้วจะต้องเดินทางก็เลยไม่ได้นั่ง
เออ อืม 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 คือทุกคนที่ดูอย่างเงี้ยงงว่าเอ๊ะลักเสียงใครมันไม่ยอมเข้ากล้องนะคะทุกคนนะก็วันนี้มันไม่ได้โกนหนวดมามันบอกอย่างนี้
ก็ตอนเนี้ยก็กำลังเพิ่งสั่งคาร์ซีทอันใหม่มาที่มันอายุได้แบบเยอะหน่อยก็
คือมันไม่นั่งเพราะมันอึดอัดเพราะมันเล็ก
ใช่แล้วตอนนี้เหมือนได้นั่ง
แล้วคิดว่าถ้าซื้ออันใหญ่มามึงคิดว่ามันจะนั่งไหม
แล้วตอนนี้เหมือนได้นั่งกับแม่ด้วย
เออใช่ไงนี่ไงก็เลยถามไงว่าคิดว่ามันจะกลับไปนั่งคาร์ซีทไหม
อันเนี้ยแหละคือความยากอ่ะแล้วหลานคุณยิ้มอ่ะ
หลังคุณยิ้มก็นั่งคาร์ซีทแต่ว่าแบบเวลาสมมติไปแค่ในหมู่บ้านเงี้ยก็ไม่นั่งคาร์
นั่งไหม
เขาก็ไม่คาร์ซีทเหมือนกัน
ซีท เออเพราะว่าไม่ได้ไปไกลอย่างเงี้ยแต่จริงก็ไม่ดีนะ
อ่ะแล้วเวลาไปไกลเขายอมเหรอ
แต่ถ้าไปไกลก็ยอมเพราะว่าตั้งแต่เล็กมาก็คือ นั่งคาร์ซีทตลอด
ตอนนี้คือกฎหมายมันเริ่มจะออกเป็นแบบประมาณว่าบังคับใช้คุณพ่อคุณแม่ที่ไม่มีตังค์หรืองบน้อยเนี่ยลำบากแล้วค่าใช้จ่ายลูกค่านมค่านู่นค่านี่เยอะจะตายอยู่แล้วแล้วตอนนี้มีค่าคาร์ซีทเข้ามาอีกอันนี้ส่วนตัวเลยนะเรารู้สึกว่ามันดีที่เด็กนั่งคาร์ซีทแต่ประเด็นคือพอมันเป็นกฎหมายแล้วอ่ะมันกลายว่าถ้าคุณขับรถออกไปแล้วคุณไปเจอตำรวจหรือเจออะไรขึ้นมาคุณโดนปรับเท่ากับว่าพ่อแม่ก็จะเริ่มพยายามที่จะแบบไม่ไปไหนหรือแบบว่าพยายามที่จะแบบว่าเอาลูกยัดคาร์ซีทให้ได้คือเห็นเลยเวลาที่เด็กมันไม่นั่งอ่ะมันดิ้นจนมันแบบกูเจ็บกูก็ยอมอ่ะยิ่งคุณแม่ที่แบบเลี้ยงเดี่ยวอ่ะแม่ต้องเอาสโนว์ขึ้นคนเดียวแล้วสโนว์นั่งอยู่ข้างหลังแล้วแม่ต้องขับคนเดียวอ่ะมันไม่ยอมอ่ะดังนั้นเท่ากับว่าอยู่คนเดียวดูลูกไม่ได้นะเอาลูกขึ้นไม่ได้
โดนปรับ ถ้าเป็น ถ้าเป็น เมื่อก่อนอะไปไหนมาไหนคนเดียวได้เพราะสโนว์นั่งคาร์ซีทแต่ถ้าสโนว์ไม่นั่งปุ๊บไปไหนมาไหนไม่ได้เพราะเขาจะปีนป่ายสโนว์จะไม่อยู่นิ่งเวลาที่ขับรถแค่แบบว่าสโนว์อะแค่พูดว่านั่งคาร์ซีทปุ๊บร้องไห้เลยแล้วก็ไม่ให้แตะ
เออ
อ๋อ
ตัวเลย
คือไม่ไปด้วยเลย
ไม่เอาแล้วทำไมสโนว์ถึงร้องขนาดนั้นคือเราเคยบังคับเลย
ก็คือเหมือนเมื่อก่อน เคยให้นั่งแล้วมีเหมือนหลังๆมาเนี่ยเขาเริ่มอึดอัดไม่อยากให้เขาเคยตัวจากการไม่นั่ง
อืม
เราก็เลยเหมือนให้เขานั่งแล้วเขาก็ร้อง เขาอึดอัด
ก็คือบังคับ
ใช่ก็คือบังคับแล้ว
อืม
แต่ธโนมี
ทีเนี้ย
skill แบบทำใจทำใจแล้ว
มี
แต่ก็ยัง
แต่ทีเนี้ยเขาเหมือนว่าเขาพอเขารู้แล้วว่าจะต้องไปไหนเขาเบรกก่อนแหละ
ก็ไม่อยากจะทำใจ
มันดีนะถ้าเขามีถ้าที่บ้านคุณมีแล้วคุณ support ได้คุณสามารถจ่ายได้คุณโอเคคุณเอาความปลอดภัยเป็นหลักแต่ในมุมของการที่มันเป็นกฎหมายอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่ทุกบ้านจะทำได้
แต่อย่าบังคับกัน มันแบบ การบังคับเออมันถ้าบังคับนะรัฐบาลส่งคาซีมาเลยสิคะคุณเดี๋ยวใช้ให้อะไรอย่างงี้ไหม
เออใช่คุณ ลดภาษีดิหรือคุณให้ฟรีไหม
เออแต่ถ้าบังคับให้มีแต่สถานะมันไม่ได้พร้อมจะมี
เออซึ่งประเด็นคือให้ฟรีจะทุกบ้านไหม ทั่วถึงไหมมันมีเป็นปัญหาที่แบบเหลื่อมล้ำอีกอะเน้นย้ำเลยนะว่านิกกี้เข้าใจในบริบทของความปลอดภัยโอเคมากๆและถ้าทุกบ้านทำได้ควรจะนั่งคาร์ซีทนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับคุณคาด seat belt แหละความปลอดภัยอะดีแล้วที่มีนะเราจะทำยังไงถ้าเกิดว่าบางบ้านมันไม่สามารถจะซื้อได้หรือบางบ้านซื้อได้จริงแต่เด็กไม่นั่งอย่างเงี้ยเขาเคยชินกับการที่พอไม่นั่งแล้วแม่อยู่ข้างๆเขาใกล้กว่าเท่ากับว่านิกกี้เลยตั้งคำถามไงว่ามึงคิดว่าถ้าหลังจากเนี้ยถ้ามึงซื้อใหญ่ขึ้น ก็จริงแต่เด็กจะนั่งปะ
ไปทำใจบนคาร์ซีท
ตอนเราเด็กๆอ่ะเราก็มี moment อยากใกล้แม่ป๊าป๊าหม่าม้าขับอยู่ข้างหน้าเงี้ยเราก็อยากปีนขึ้นมาซึ่งเท่ากับว่าจังหวะที่คุณอยู่ข้างหน้าแล้วเด็กอยู่ข้างหลังอ่ะเด็กมันโหยหา
สมมติว่าถ้าจะเป็นแบบ safety first แบบที่คุยเนี่ยถ้าเกิดเอาลูกนั่งแล้วอ่ะเราควรพูดกับลูกว่าไง
ถ้าสมมุติว่าเอาลูกนั่งแล้วเสียใจเลยไม่ชอบคาร์ซีทเลยอดทนนะคะอดทนนะรอหน่อยนะ
สอนให้เขาอดทนใช่ไหม
ใช่สอนความอดทนสอนความไม่พอใจสอนความแบบไม่ได้ดั่งใจเลย รอนะรอนะอดทนนะเราต้องไปนะคะอย่างเงี้ย แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวกี่นาทีนะเดี๋ยวเราดูการ์ตูนไปก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่คือแบบหลอกล่อจังหวะนี้ต้องหลอกล่อแล้วนะบางคนบอกว่าอย่าไปหลอกล่อเด็กบางจังหวะมันต้องทำเช่นบางทีคุณแม่แบบเลี้ยงเดี่ยวอ่ะแล้วคุณแม่ต้องไปเข้าครัวคุณหมอบอกว่าไม่ให้ดูการ์ตูนกูก็เลยไม่ให้ลูกดูการ์ตูนซึ่งจังหวะนั้นอ่ะเราอยู่ในครัวแล้วลูกก็คลานไปหยิบนั่งกินนี่ทำไงอ่ะดังนั้นถ้านั่งดูการ์ตูนแล้วมันนิ่งหลอกล่อก็หลอกล่อ
ใช่ใช่
คือหลอกล่อแต่ไม่ใช่หลอกลวงอย่าพูดไม่จริงอ่ะเพราะเด็กเด็กมันจะจำไงถ้าหลอกลวงก็คือหลอกได้ครั้งเดียว
นึกออกไหม เออเออเออคืออย่าพูดแบบ หลอกลวงมันก็คือเหมือนแบบว่าถ้าไม่นอนนะเดี๋ยวตำรวจจับคนโบราณจะเป็นแบบเนี้ยนึกออกปะคือหลอกลวงอันเนี้ยไม่ควรใช้แต่ให้หลอกล่อเอา
หรือหลอกลวงแบบว่าเดี๋ยวพาไปเที่ยวแต่ไม่เห็นพาไปเลยอะไรเงี้ย
เออเดี๋ยวซื้อขนมให้กินนะเดี๋ยวอะไรอันนี้อย่าทำคือแบบ
ถ้านั่งอยู่กับที่เดี๋ยวจะพาไปนั่นไปนี่แล้วถึงเวลาก็ไม่พาไป
เออหนูดูการ์ตูนรอนะรอดูการ์ตูนรอได้นะอดทนนะคะอดทนหม่ามีนั่งอยู่ข้างๆจับมือกันนะจับมือกันคือเขาจะได้รู้สึกว่าแบบเออมันก็มีคนแบบห่วงใยอะไรอย่างนี้เนาะพอถึงที่หมายแล้วปุ๊บเราก็ชื่นชมให้เขารู้สึกว่าเออเขาอดทนได้นานนะแล้วแบบชื่นชมนะที่อดทนได้อะไรอย่างเงี้ยแม่ชอบจังเลยที่หนูช่วยหม่ามีในการขับรถครั้งนี้ทำให้มันผ่านไปด้วยดีหม่ามีรู้สึกสบายใจจังเลย
เลย อดทนได้
ตั้งแต่เรียนตั้งแต่เหมือน เข้าคอร์สกับมึงอ่ะก่อนอ่ะจะทนเสียงลูกร้องไม่ค่อยได้เวลานั่งคาร์ซีทอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทนได้ก็จริงแต่จะทนแบบเมินอ่ะ คือเหมือนแบบเอาชนะ
ทนแบบเมิน เออเออ
ทนแบบกูไม่ได้ยิน
เออเออ
แต่หลังๆมาเนี่ยตั้งแต่เข้าใจลูกมากขึ้นอ่ะพอเราเข้าใจลูกปุ๊บเข้าใจตัวเองก่อนนะพอหลังจากเข้าใจตัวเองปุ๊บเข้าใจลูกแล้วว่าการร้องเป็นเรื่องปกติจังหวะนั้นก็พูดกับเขาว่าเออเสียใจใช่ไหมลูกอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือน
อืม
เสียงเด็กไม่ได้เป็นปัญหาอีกต่อไปเมื่อก่อนเป็นแค่เรานะแต่แฟนอะทำไม่ได้ตอนนี้แฟนก็เริ่มทำได้ละเพราะว่าบังคับเออไม่ใช่บังคับโน้มน้าวให้มันฟังอาทิตย์ละคลิป
อืม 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 อืมอืม
เออก็ดีขึ้น
อืมซึ่งอันเนี้ยมันคือการที่เราพูดกับลูกบ่อยๆมันจะทำให้เด็กพูดเร็วขึ้นด้วยนะทักษะการพูดของเขาจะดีขึ้น
ดีขึ้น ใช่สโนว์ไปหาหมอล่าสุดก็คือ
2 ขวบใช่ไหมตอนนี้อืม
สองขวบสองขวบ2 เดือนหมอถามว่าพูดได้สองประโยคหรือยังพูดเอาเออใช่
เชื่อมกันกับประโยคหรือยังเออ
หมอถามปุ๊บแล้วสโนว์หันไปเห็นรูปปลาก็คือพูดว่าว้าวปลาสวยมากๆเลยเออหมอเขาก็เลยบอกว่าอืมคุณแม่ไม่ต้องตอบแล้วค่ะเข้าใจแล้วค่ะรู้แล้วค่ะ
เออ อืม เออน้องก็พูดเองอันนี้กุ้งอันนี้ปลาอันนี้ไม่ชอบเลยไม่เป็นไรนะเสียใจมากมากเลยอะไรเงี้ยคือเขาจะมีคำพูดที่แบบว่าเหมือนเราเนี้ยเนาะ
เออ ใช่ ใช่เพราะพ่อแม่สะท้อนอารมณ์กันบ่อยมากจนแบบว่า
สะท้อนแล้วพูดบ่อยนึกออกไหม
ไม่แปลกเลยที่เออเขาบอกว่าเป็นกระจกสะท้อนอ่ะเออ
อืมลูกเป็นยังไงพ่อแม่เป็นแบบนั้นแหละโยงมันที่คาร์ซีทเนาะก็คือแบบมันดีนะแต่ว่าด้วยความที่แบบหลายๆองค์ประกอบอะถ้าคุณจะเอาจริงๆด้านกฎหมายเนี้ยคุณไปดูแท็กซี่ไหมคุณไปดู ความปลอดภัยบนมอเตอร์ไซค์ด้วยไหมว่าถ้าเกิดว่าเด็กจะอยู่บนมอเตอร์ไซค์มันต้องยังไงได้บ้างคือมันต้องทั่วถึงไหมอะแท็กซี่ก็ต้องรถตู้ก็ต้องไหมอ้าวถ้าเกิดคุณอุ้มลูกขึ้นรถตู้ยังไงวะ
อืม
อ้าว
เด็กต้องเป็นอีกหนึ่งที่นั่งเลย
เออเด็กต้องเป็นอีกหนึ่งที่นั่งไหมหรือยังไง
แทนที่จะอุ้มได้
แล้วกลายว่าอ่ะซึ่งจริงๆอ่ะมันก็ยากที่เด็กมูฟไปนั่งห่างจากพ่อแม่
และเด็กร้องอีก
เออแล้วเด็กร้องอีกมันก็ทำไม่ได้ไงดังนั้นบางทีอ่ะคือบางทีกฎหมายอะไรที่ออกมาบางทีมันก็ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดอยู่ดีอ่ะแล้วเหมือนกับว่ามันเหลื่อมล้ำทางด้านกฎหมายด้วยป่ะอ่ะทำไมอันนี้อารมณ์อร่วยทำไมอันนี้ไม่ได้
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ และยังมีเรื่องของอนามัยด้วยถ้าเป็นคาร์ซีทสาธารณะอะ
เอออ่ะ
ถ้าเรานั่งของเราคนเดียว
ใช่ป่ะเออแล้วนั่งของเราคนเดียวมันก็ได้ไง
ใช่ไหมเพราะมันแนบตัวเราหมดแล้วใช่ไหมเออต้องมีกระดาษแบบใช้แล้วทิ้งต่อครั้งด้วยหรือเปล่า
ใช่ไงแล้วสาธารณะจะยังไง เช็ดไหมหรือยังไงมันก็ดูแปลกๆเนาะคือถ้าจะออกกฎหมายมาจริงๆอ่ะถ้าจะเอาเรื่องความปลอดภัยจริงๆเป็นหลักดังนั้นมันก็ต้องครอบคลุมไหมมันต้องครอบคลุมถึงแท็กซี่หรืออะไรไหมแต่ประเด็นคือแอบคิดเหมือนกันนะปกติประเทศไทยเนาะมันจะประมาณว่ามีเรื่องก่อน
อืมอืม
แล้วค่อยก่อให้เกิดกฎหมายถ้าสมมุติคุณจะเอาความปลอดภัยจริงๆคุณก็ต้องดูเรื่องของแท็กซี่เรื่องอะไรด้วยใช่ป่ะที่เราคุยกันเมื่อกี้ถูกป่ะ
อ่ะ อ่าฮะ
แล้วประเด็นคือตอนนี้เท่ากับว่าคุณให้โฟกัสแค่ครอบครัวเอ๊ะหรือว่ามันเป็นการได้ผลประโยชน์อะไรกันหรือเปล่าแต่ก็อย่างที่บอกนะความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งโอเคกูเข้าใจเรื่องนั้นนึกออกไหมปะ
ก็คือ คือถ้าคิดแบบคือสงสารรัฐบาลเหมือนกันเนอะว่า ถ้ารอให้เรื่องเกิดก่อนแล้วค่อยมาออกกฎหมายก็โดนด่าว่าวัวหายล้อมคอก
ก็โดนด่าอยู่ดีเออใช่ใช่มันก็จะโดนด่าอยู่ดี
แต่พอยังไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ออกกฎหมายก็โดนด่าอีกว่ามึงหัวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
มันก็จะดูแบบ เออมึงหัวกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อ่ะโดนด่าทั้งขึ้นทั้งร่องก็สงสารเขาเหมือนกัน
เหรียญมันมีสองด้านเสมอ
ใช่เหรียญมันมีสองด้านเสมอไงใช่ไงใช่ไงอย่างที่บอกว่าเอ๊ะมันยังไงมีนัยยะแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
นะ เออก็สงสารเขาเหมือนกันนะ เออ อ่ะแต่ถ้าสมมติว่าวันนี้เราไม่ได้มาถกเพื่อที่จะแอนตี้กฎหมายนี้
เออไม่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 
สำคัญกว่าคาร์ซีทในรถยนต์ก็คือคาร์ซีทบนมอเตอร์ไซค์อ่ะเพราะว่าประเทศไทยเราก็
มันจะยังไงวะ
รายได้ต่อหัวก็ไม่ได้สูงไง
เออ
ใช่ไหม แล้วก็เขาไม่ได้มีรถยนต์ไงดังนั้นสิ่งที่มันน่าอันตรายมากกว่ายิ้มเห็นบ่อยมากเลยนะแบบ
ปลอดภัยยังไงก่อน อืมเด็กกระเด็น
แม่พ่อแม่อุ้มเด็ก
เออ
แล้วคือนั่งมอเตอร์ไซค์อ่ะคือมองเราอยู่ในรถเรามองไปเราก็แบบ
เรากลัวเออเนื้อหุ้มมอไซค์เนื้อหุ้มเหล็กอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าคิดณตอนนี้เลยนะคาร์ซีทบนมอไซค์คงไม่มีแต่มันน่าจะเป็นเวอร์ชันของการที่ว่าใส่อุปกรณ์เมื่อก่อนนิกกี้มีแฟนเป็นแบบนักแข่งเวลาที่เขาใส่ชุดเครื่องป้องกันครบอ่ะมัน
เป็นห่วงเด็กมากเลยอะไรเงี้ย ใช่
safe สุดเลยนะคือเขาอ่ะรถล้มที่วิภาวดีนี่แหละกลับจากสนามแข่งที่แก่งกระจานเขาใส่ชุดเต็มเป็นแบบชุดนักแข่งเลยอ่ะบังเอิญ bodysuit มันไม่ได้รูดซิปข้างหลังคือทั้งตัวไม่เป็นไรเลยหลังเวอร์หมดเลยเว้ยแบบคือเราก็แบบ
แบบคิดเลยว่า
หูนี่ถ้าไม่ใส่ชุดน่ะ
จะขนาดไหน
จะขนาดไหนเพราะมันกลิ้งแบบปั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 บอย่างเงี้ย
คือแบบต้องให้เด็ก2 ขวบใส่ชุดนั้นไหมเวลานั่งมอไซค์อะไรเงี้ย
เอออ่ะถ้าเราลองคิดเล่นๆไงว่าอ้าวถ้าจะ
เออ
safe บนมอไซค์คือ
ก็ไม่ไหว
safe ยังไงเข้าใจใช่ป่ะคือบนมอไซค์ safe สุดคือคนขับยังต้องเป็นชุดเลยนี้เด็กที่อยู่บนมอไซค์จะต้องยังไงใส่ชุด
ห้ามห้าม
robot แบบนั้นไหมอาจจะเป็นชุดที่เป็นหุ้มไปเลยแล้วมีอากาศอะไรยังไงไหมเพื่อความปลอดภัยไงเราไม่รู้นะอันนี้นิกกี้แค่แบบว่าถ้าในความปลอดภัยไงถ้าคุณบอกว่าคุณอยากให้เด็กปลอดภัยจริงๆ
แกนของมันความปลอดภัยอ่ะครอบคลุมปัญหาต่างๆแล้วเป็นไปได้เนี่ยเออแล้วก็เป็นไปได้แบบทั่วประเทศ
อืม
ทุกระดับชนชั้นอะไรเงี้ยอ่ะ
อืม
ก็ค่อยประกาศใช้เป็นกฎหมายเงี้ยเออทุกคนอาจจะเห็นด้วยว่าเออรัฐบาลคิดมาดีแล้ว
อืม อืม อืม
จำเป็นจริงๆอะไรเงี้ย
หรือสิ่งที่เราจะต้องมาดูกันน่ะก็คือเรื่องของการที่ว่าถ้าลูกร้องหรือลูกไม่สามารถจะนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะเราจะรับมือกับเขายังไงโดยที่ไม่ให้สูญเสียความสัมพันธ์หรือว่าสมองของเขาอ่ะ มีแต่เรื่องแย่ๆคุณไปตีเขาคุณไปด่าเขาคุณไปทำให้เขาแบบรู้สึกเหมือนแม่ไม่รักเขาไปอีกอ่ะมันเป็นมากกว่าเรื่องคาร์ซีทคือเรื่องของการที่ เราจะรับมือกับเด็กยังไงจังหวะที่เขาไม่นั่งดังนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่พูดเป็นคุณพ่อคุณแม่ support สมองลูกได้จังหวะนั้นสมองลูกจะได้สมองทองคำวัคซีนตรงนี้ที่จะฝากไว้หลังจากที่เราไม่อยู่คือสิ่งที่เขาจะต้องคิดและวิเคราะห์และยืดหยุ่นทางสมองทางความคิดของเขา เพื่อให้ชีวิตเขามีชีวิตที่ดีและมีคุณภาพในอนาคตถูกว่าแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้แค่ไม่นั่งคาร์ซีทแล้วเราแบบ ไม่ช่วยเขาในการที่จะรับอารมณ์หรือเรียนรู้จากอารมณ์อย่างเงี้ยควบคุมอารมณ์เขาไม่ได้อะไรเลยนอกจากการเกลียดกันนอกจากความรู้สึกที่แม่ไม่รัก เพื่อไม่ให้เขารู้สึกหรือตีความไปผิด เพราะว่าสิ่งที่เจตนาข้างในพ่อแม่คือความปลอดภัยและความรักที่มีให้ หรือคุณไปด่าลูกไปโวยลูก เด็กคนนี้มันไม่น่ารักเลยนู่นนี่กลายเป็นแบบเฮ้ยเจตนาเราข้างในมันดีอะแต่สิ่งที่เขาได้ไปคือพฤติกรรมภายนอกที่เราแสดงออก เด็กก็ได้รับว่าแม่ไม่รัก แม่ไม่เห็นให้พี่นั่งด้วยเลย มันมีอย่างนี้จริงๆนะ คือด้วยความที่ช่วงวัยมันต่างกัน แล้วกลายเป็นว่า พี่เนี่ยบางทีเนี่ยหรือน้องเนี่ยบางทีที่มันต้องทำอะไรบางอย่างที่อีกคนนึงไม่ได้ทำเขาจะรู้สึกว่าแล้วทำไมพี่ไม่เห็นโดนบ้าง อย่างเช่น พี่เนี่ยโตกว่าโดนใช้ให้ไปล้างจานทำกับข้าว น้องชายเนี่ยอายุห่างกันประมาณ5ปี เท่ากับว่าตัวเขา10ขวบ น้องเนี่ย5ขวบ แล้วเวลาแม่ใช้อ่ะแม่ก็จะใช้พี่ เองไปหยิบจานให้น้องด้วย เองไปตากผ้าให้น้องด้วย เองไปเอาอันนี้ให้น้องด้วยนู่นนี่นะแล้วเด็กมันตีความอ่ะ ว่าแม่ไม่รักมันเลย ใช้แต่กูอีน้องเนี่ยมันมาทีหลังเนี่ยแล้วทำไมทุกอย่างแม่ต้อง
อืม
support มันหมดเลยวะเขาติดเป็นปมมาจนโตเลยนะน้องเนี่ยไม่สามารถดูแลตัวเองได้
อืม
ทั้งติดยาทั้งอะไรทั้งเละเทะชีวิตเละเทะเขาก็จะยิ่งรู้สึกว่าแม่พยายามให้ฉัน support น้องอยู่เรื่อยเอาอีกแล้วเดี๋ยวมันเอาปัญหามาให้อีกแล้วเอาอีกแล้วเงินกูอีกแล้วเอาอีกแล้วกูต้องไปช่วยมันเรื่องนั้นเรื่องนี้อีกแล้วเห็นความแบบเหลื่อมล้ำคือการที่เราอะแสดงออกพฤติกรรมของเราเขาไม่รู้ข้างใน ดังนั้นอย่างที่บอกว่าการนั่งคาร์ซีทข้างในคุณคืออะไร คุณแสดงออกให้ชัดถึงเจตนาข้างในด้วย พอเขาโตเขาจะเริ่มแบบ remind กลับมาแล้วอ๋อเพราะว่าอย่างนั้นเพราะว่าอย่างนี้ได้ อย่างเงี้ยพอจะ remind กลับมา มันไม่มีเลยเพราะมีแต่ moment ของพฤติกรรมภายนอก เปลือกที่แม่แสดงออกอ่ะก็กูบอกให้มึงไปหยิบให้น้องไง อย่างเงี้ยมันไม่มีการบอกว่าแบบน้องยังเล็กลูกไปหยิบให้น้องหน่อย นะคะ ช่วยหม่ามีหน่อยนะ น้องไม่สามารถถือเองเพราะจานมันหนักลูก เราก็พูดในเจตนาที่ข้างในด้วย
ขยายความให้ลูกนิดนึง
ใช่ขยายความ
ไม่เพราะว่าลูกจะได้ไม่เกิดการตีความที่ผิด
หรือบางทีเด็กอาจจะเข้าใจตั้งแต่ moment นั้นเลยดังนั้น อาจจะไม่เข้าใจผิด
ไม่ต้องเก็บไปร้องไห้เสียใจ
เก็บไปเสียใจต่อหรือแบบเก็บไปน้อยใจหลังบ้านอย่างเงี้ยทำไมกูต้องเป็นคนตากผ้าอยู่คนเดียว
อืมอืม
ซึ่งเอาจริง5ขวบมันก็ตากได้ แต่บางทีพ่อแม่ก็รู้สึกว่ามันเล็กอ่ะน้องอ่ะก็ให้พี่มันตากก็ดีกว่าเพราะพี่มันเป็นผู้หญิงด้วยน้องผู้ชายซักไม่สะอาดหรอก แล้วมันตัวเล็กเดี๋ยวมันอันตราย คิดว่าพี่ดูแลตัวเองได้แล้วไงความเหลื่อมล้ำจึงเกิดขึ้นแบบเนี้ยเราเป็นห่วงเราอยากให้ลูกนั่งคาร์ซีทเราก็แสดงออกแบบนั้น
อืม
ลูกไม่อยากนั่ง เราก็สะท้อนความรู้สึกของเขาว่าไม่อยากนั่งเลยเนาะอยู่เป็นเพื่อนเขาเอาอย่างนี้ไหมเราอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้นะอย่างเงี้ยไม่อยากนั่งเลยเนาะหม่ามีเข้าใจหม่ามีรู้เลยว่ามันอึดอัดแป๊บเดียวลูกเดี๋ยวเรานั่งดูการ์ตูนแป๊บเดียวถึงหม่ามีอยู่เป็นเพื่อนแล้วล็อกเขาแล้วต่อให้เขาร้องเสียใจเลยเสียใจจับมือหม่ามีไว้อย่างเงี้ยคืออยู่กับเขาไม่ใช่ไปตีหรือไปดุเขาเพิ่ม key ที่ต้องฝากไว้แล้วก็เรื่องของไอ้เรื่องคาร์ซีททั้งหลายเนี่ยฝากไว้ให้คิดเนาะว่าแบบเอ๊ะเรา ดูแลกันแค่ในครอบครัวครอบครัวที่มีรถเท่านั้นเหรอแล้วคนที่ไม่มีรถแล้วคนที่ต้องนั่งรถแท็กซี่ล่ะอย่างที่คุณยิ้มพูดเนาะมันก็ต้องมีสิ่งที่ต้องไปขบคิดเพิ่มว่าแล้วความปลอดภัยอยู่ตรงไหนอ่ะถ้าจะพูดถึงในความปลอดภัยใช่ไหมล่ะ
อืม
ฝากไว้ให้คิดนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะแล้วรู้สึกอยากจะแสดงความคิดเห็นหรือเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรนะคะคอมเมนต์มาข้างใต้นะคะนิกกี้จะได้อ่านด้วยนะว่าทุกคนฟังแล้วรู้สึกแบบยังไงกันบ้างเนาะ
ใช่ มีประโยคไหนที่พวกเราสองคนพูดแล้วอยากจะแชร์ไปให้ใครบางคนได้ยินก็แชร์ได้เลยนะคะ
แชร์ได้เลยหรือแบบว่าจะคอมเมนต์อะไรเห็นด้วยอะไรก็พิมพ์มาเนาะเดี๋ยวจะรออ่านนะคะบ๊ายบายค่ะ